สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมกับน้องกินเต็มนะครับเนาะแม่นวะน้องกินเต็มวันนี้มาเล่นสวนเนาะแม่นวะ ครับก่อนจะไปติดตามชมอย่าลืม ฝาก ฝากแค่นี้ก่อนกดไลค์ กดแชร์กดติดตามแม่นวะน้องเต็ม <laughs> ปากแดงมาเลยครับ <laughs> นี่ครับถือน้ำแดงขวดหนึ่งนะครับก็วันนี้มาอยู่กับไมโลคือกันเนาะครับเนาะก็นี่ครับน้องกินเต็มก็วันนี้จะพาไปเห็นหยังน้องกินเต็ม
ไปดูป่า
บอกขยับมาไกลๆแน่เร็วขยับมาไกลๆกันไปเห็นหยังไปเห็นหยังครับ
ไปดูป่า
ไปเบิ้งไปเบิ้งผักเนาะผักที่ยายปลูกไว้ นี่ครับกอดคุณครับน้องเต็มยางมาแล้วเนาะครับเนาะเอาครับ เอา ผักหยังไงเอา ผักหยังนี่สามแป้งนี่ อ่ะผักหยัง
ผักชี
ฮะ
ผักชี
ผักชี เอาเอาให้ตัวใดผักชีตัวใดผักชี ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวใดอีกมีผักหยังอีก ผักหยัง
ผักคะน้า
ผักข้างหน้าบ่เอาละผักหยังอีก ครับน้องเต็มผักหยังน้องกินเต็ม กาดบ่ กะลำมองไหนบ่ เฮ้ยกะลำมองไหน <laughs> ผักกาดบ่น้องกินเต็ม ผักกาดบ่